เก็บเห็ดจมูกหมูกันจ้าพี่น้อง นี่ หมู่เขาเก็บเห็ดปวกข่อยเก็บเห็ดจมูกหมู แซ่บคือกันจ้าพี่น้อง เพีย ดอกงามงามอ้วนอ้วนพี่น้องจ้านะ ว้าดต้นนี้แห้งหลายพี่น้อง ขึ้นเต็มเลย หลายอีหลีพี่น้องแต่ว่ายายสิเลือกเอาแต่ดอกจุ่มๆมัน ดอกตุ่มๆมันจังแกงแซ่บพี่น้อง ต้มจืดก็อร่อย เอาไปต้มจืด มันสิขึ้นตาม ต้นไม้ที่ผุพัง นี่ดอกตูมมันพี่น้อง แต่คันดอกบานสิมีน้ำ คันเฮาหิวน้ำเฮาก็ กินแทนน้ำได้พี่น้องเดี๋ยวเฮาไปป่าน่ะนะ นี่ เดี๋ยวสิเอาดอกจุ่มๆ ดอกจุ่มๆก็อร่อยพี่น้อง สะออนเด้พูนน่ะ โอ้ย เก็บไปนำสะออนไปพร้อมอื้อ พูนน่ะเพิ่นขึ้นไปฮอดพูน พูนน่ะปุยปิอยู่ เก็บแห้งบ่ได้พี่น้องอันเพราะว่า ย่านดอกมันแตกอะนะ ถ้าดอกแตกมันจะไม่สวย <laughs> สะออนน้ำข่อยพอพี่น้องพูนน่ะ โอ้ยยุงกะกัดป่ะนี่ โอ้โอ้ นี่พี่น้อง ดอกพอดีพอดีเลยจ้า ถ้าดอกบานบานแบบนี้บานแบบนี้ยายสิบ่เอา เพราะว่าน้ำมันมีน้ำ นี่ โอ้ยมีดยายก็บ่ได้เอามา พูนน่ะพี่น้อง <laughs> สะออนเพิ่น บ่ได้เห็ดปวกคือหมู่เพิ่นก็เก็บเห็ดอัน เก็บเห็ดอันอิหยังล่ะเห็ดดังหมูนี่ล่ะพี่น้อง พูนน่ะ เบิ่งอีกจังหนึ่งก็คืออันอิหยังเกาะ คือปิงนี่เนาะพี่น้องเนาะพูนน่ะ โอ้ย สะออนหลาย ยุงก็กัด ยุงก็หลายหลาย เบิ่งพี่น้องใส่เบิ่ง เพีย พูนน่ะ เห็นบ่จ้าพี่น้องเห็นบ่จ้าพูนน่ะ เป็นลืมๆอยู่ มันออกบ่ฮกดอกพี่น้องเป็นแปลน แล้วก็มักออกอยู่ไม้ดอกดอก <laughs> เก็บไปสะออนไป พูนน่ะพี่น้อง จะเป็นงามหลาย ขอตัวเก็บเห็ดก่อนจ้ามือหนึ่งจับโทรศัพท์มือหนึ่งเก็บเห็ดมันบ่สวงพี่น้องยายขอตัวเก็บก่อนเด้อ